ตรงๆนะตรงๆ
นะครับโอเคครับ
สวัสดีสวัสดีเจ๊น้อมก่อนนะคะเนาะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ออกก่อน
เอาออกใหญ่ออก
เจอกันครั้งแรก
ปวดออกจาก
เป็นจังใดมาจังใดคือใดมาฮอดพี่
โอ้มาเยี่ยมเจ้าของบ้านเพิ่นแหละค่ะ
โอ้ ฤาษีเด้ฤาษีบ่มีตัวดีมาฝากบ่
สีเพิ่นบ่นั่นดอกจ้ะ
บ่
โอ้อันถามข่าวบ่อันชื่ออันถนอมภูมิเด้อจ้า
โอ้
นี่นะครับแนะนำตัวเลยนะครับ
ค่ะ
ทำช่อง YouTube หรือว่าทำเพจ Facebook หรือว่าอะไร
เฟซบุ๊กค่ะ
คุณฤาษี
Facebook
เพิ่นเฮ็ดเลี้ยว
เฮ็ดเลี้ยวจ้ะเพิ่นก็เอิ้นนำในหันเพิ่นเอิ้นยายหนอมนะจ้ะ
เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับ
สิเข้า3 เดือนแล้วจ้ะ
3 เดือน
ก็หัดใหม่ล่ะค่ะ
ครับ
หัดใหม่หัดผิดหัดถูกไป
เกี่ยวแก่กับแนวทางใดนะครับ ที่เฮ็ดคลิป
เฮ็ดเลี้ยว
จ้ะก็ห้างเที่ยก็เฮ็ดลงเฮาสิปลูกผักไปจังซี่น่ะจ้ะ
เกษตร
จ้ะเกษตร
ครับ ตัวเลขตัวดีตัวเด็ดมีบ่คืออิหยังจังซี่มีบ่ไปขอหวยขอโชคขอลาภมาจังซี่มีได้เฮ็ดคลิปบ่ครับ
จ้ะ มื้อนั้นก็พากันไปวัดดงหนองตาลเนาะค่ะอันที่แต่ความเสียเป็นบุคคลไปเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนั้นไปวัดดงหนองตาลกับทีมงานเกษตรเพิ่นน่ะจ้ะ
ครับ
เพิ่นพาไป พาไปบ่เป็นหยังเด้ค่ะรถคันนี้เพิ่นบ่เคยเป็นหยังจักเที่ย
ครับ
อันนี้ยายน้อมก็เลยไปขอพรจากปู่อันเกศแก้วเพิ่นน่ะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าอันคันลูกมีบุญบารมีให้ลูกได้มาร่ำถวายปู่นี่เด้อบอกกับเพิ่นน่ะนะ
ครับ
ก็อย่าแม่นร่ำอยู่ในหันล่ะค่ะ
อืม
แต่ว่ายายน้อมก็เลยอดเอาย่านคนว่ายายนี่เป็นบ้ามาร่ำให้คนเบิ่งบ่ย่านคนว่าอันนะค่ะ
อื
มาเลยขากลับเพิ่นก็เลยมาส่งฮอดโรงพยาบาลโนนสะอาดเนาะค่ะ ไปนำกัน10คนนี่แหละค่ะรถตู้คันนั้น
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่า อันมันบ่เคยเป็นหยังจักเทื่อรถคันนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
อันนี้พากันกลับบ้านไปกลับบ้านมันเพิ่นก็เลยลงบอกว่ารถเพิ่นหม้อน้ำร้อนเพิ่นไปค่ะเดียดขึ้นเลยเพิ่น
ครับ
เอ้า เพิ่นบ่กล้าเพิ่นบ่ให้อยู่ในอันน้ำปูบ่เพิ่นนำมาบอกทางนี้บ่ซั่นน่ะว่า เลขรถเพิ่นน่ะนะค่ะเพิ่นว่ารถเพิ่นบ่เคยเป็นหยังจักเทื่อ
โอ้ได้เลขทะเบียนรถเพิ่นมาฝาก
จ้าได้เลขทะเบียนเพิ่นมาฝาก
ค่ะ ทะเบียนไหนเนาะจ้ะเอาเขียน
อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
ครั้งแรก
ที่ยายน้อม <laughs> ที่ยายน้อมไปอันพ่อกับเจ้าของเองนะคะมื้อนั้นนะคะ
อ๋อ
กับถามเจ้าของรถเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าบ่เคยเป็นจักเทื่อจังซี่นะค่ะเลขรถเพิ่นน่ะ
เอานี่ล่ะพ้อกันงวดแรกแหกมัน
นี่ค่ะ
แยกให้นะครับ จับคู่ให้นะครับ จับคู่ให้
ลองจับ
จับคู่เลยนะครับ
มันสิเปลี่ยนตัวใด เออ
เขาบอกคนบ่มีผู้ซื้อนำ บ่หันละเขาบอกก็บ่ฟังเจเลขออกเลย
จ้า
บอกคนคนก็บ่ซื้อ
จ้ะ
น่ะเอา
จับเลยเจ้าโซ่เลยเจ้าโซ่เลย
เอาผู้ไปเอาผู้ได้เองท่านมักตัวใดนะครับ
มักบ่
มักมีตัวมักบ่ครับ
มันขาดบ่นั่นขาดตัวใดบ่
ขาดตัวหนึงอยู่บ่
04ติ
ขาดศูนย์สี่
จ้ะแม่นเอามาจ้ะ
มันต้องหกกลับตัว
มันสิตกดิโตตกนั่นล่ะมันมักออก
เออ
เออ นั่นน่ะ
แต่ว่าก็แล้วแต่อันผู้สิซื้อเด้อจ้ะเพราะว่ายายหนอมบ่เคยซื้อจักเที่ยนะคะ
โอ้
เอาแคปหน้าจอเอาแต่ย่างจะข้าวแล้วก็จังค่อยๆอวยไปเด้อใหญ่เด้อ
จ้ะอาจ้ะ
เออเอาบัดนี้อวยไปเทียละกล้องเทียละกล้อง
เพราะว่า ยายหนอมบ่เคยซื้อจักเที่ยแต่ว่าเคยบอกถืออยู่เที่ยนึงเด้อจ้ะอยู่ลำบวงสรวงอยู่บ้านเจ้าของ บอกเพิ่นถืออยู่เด้อค่ะอัน46ว่าหั่นงวดว่าหั่น
ครับ
บัดนี้เพิ่นตอนลำนะเพิ่นมาลงนะค่ะยายหนอมก็เลยบอกเป็นมือบอกเพิ่นแต่ว่าเพิ่นพากันซื้อถืออยู่เด้อจ้ะว่าหั่นงวดว่าหั่น
ครับ
จ้ะว่าหั่นงวดว่าหั่นมันออก46อยู่เนาะค่ะแม่นบ่
46แล้วก็66
จ้านั่นล่ะจ้ะ
เอาแสดงว่ามีเสียงอยู่เนาะ
จ้า
มีเส้นตัวเราเป็นอันนั้นบอกเป็นนางรำ
จ้าเป็นนางรำเพิ่น
อืม
โดนลำเทื่อนึง
รับเสียงหนึ่งครับ
เป็นนางรำรำถวายปู่ย่า
เห็นเพิ่นทุกคนไปค่ะ
เป็นแล้วค่ะ
แล้วค่ะ ขอบคุณ
นิ่งๆให้เจ๊กเบิดนะครับสุดท้ายเอานี่คือแนวทางตัวเลขย่าหนอมหรือว่าแม่หนอมนะครับ เป็นคนแม่นอยู่เด้พี่น้องครับ
เอา
จ้า
ไปอาจารย์เตี้ยไม่
อาจารย์เตี้ยนั่งเอาแต่อยู่นี่ละเฮา
ขอบคุณแม่หนอมหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ
ครับ
ค่ะจ้าแล้ว
จ้า